ขอแนะนำวีลแชร์ไฟฟ้า รุ่น INSPIRE-L และ INSPIRE-L Plus รุ่นอัปเกรด สามารถใช้งานได้ 2 ระบบ ระบบไฟฟ้า และระบบผู้ช่วยเข็น ซึ่งตัวรถผลิตจากอลูมิเนียมอัลลอย แข็งแรง ทนทาน รับน้ำหนักผู้นั่งได้ถึง 120 กิโลกรัม มีเบาะเสริมรองนั่ง นุ่มสบาย ใช้งานได้ทุกสภาพพื้นผิว มาพร้อมเบรกแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อผู้ใช้งานปล่อยมือจากจอยสติ๊ก รถจะหยุดโดยอัตโนมัติ ไม่ลื่นไหล แม้บนทางลาดชัน เสริมความปลอดภัยด้วยล้อกันหงาย บังคับทิศทางด้วยคันโยก สามารถหมุนได้รอบ 360 องศา ไม่ต้องตีวงเลี้ยวกว้าง ส่วนวิธีใช้งานรีโมทคอนโทรล เฉพาะในรุ่น INSPIRE-L Plus จะมีคันโยกสำหรับบังคับทิศทาง มีปุ่มเพิ่มลดระดับความเร็ว ปุ่มแตร และมีปุ่มปรับเอนนอนพนักพิง สามารถปรับเอนพนักพิงได้ถึง 175 องศา วิธีการพับเก็บวีลแชร์ เพียงปลดสลัดด้านหลังและพับเก็บพกพาสะดวก นำขึ้นท้ายรถได้